ណែខ្ញុំចាប់ផ្ដើមលក់កតបទឹកនោមណានៅពេលដែលខ្ញុំកាត់កតបទឹកនោមនៅផ្ទះខ្ញុំណានិយាយច្រើនអើយមួយមួយយូរីត្រៃផនសៀមយូរីត្រៃផនសៀមប្រាំបីប៉ែតប្រាំ
បាទខ្ញុំជាអាជីវករមួយរូបខ្ញុំខ្ញុំចង់និយាយថាខ្ញុំហត់ខ្ញុំយំដោយទឹកភ្នែកខ្ញុំសូមអំពាវនាវឲ្យបងប្អូនខ្មែរទូទាំងប្រទេសឈប់ប្រើអីវ៉ាន់សៀមហើយបើមានការប្តឹងផ្តល់ពីក្រុមហ៊ុនសៀមមកលើខ្ញុំខ្ញុំទទួលយកខ្ញុំពិតជាអត់គាំទ្រដល់រាជរដ្ឋាភិបាលបង្កើតរោងចក្រគ្រឿងកំប៉ុងឬរោងចក្រថ្មី
นี่แหละครับทุกคน พ่อค้าเขมรออกมาบีบน้ำตาร้องห่มร้องไห้นะครับมาตั้งคำถามว่าทำไมเลิกขายของประเทศไทยเลิกขายสินค้าไทยทำไมร้านถึงขายไม่ดีทำไมถึงไม่มีลูกค้าเข้ามาซื้อของถึงขั้นบีบน้ำตรงน้ำตาร้องไห้นะครับนะการที่ออกมาตั้งคำถามแบบนี้นะเขาเรียกว่าคนไม่ฉลาดนะครับเขาเรียกว่าคนลืมลืมว่าตัวเองทำอะไรไปไว้หรือเปล่านะครับพ่อค้าเขมรคนนี้ ที่แรกออกมารณรงค์นะครับให้คนเขมรเลิกใช้สินค้าเสียมเลิกใช้สินค้าไทยนะครับให้หันมาใช้สินค้าของประเทศเขมรดีกว่านะครับนะมีคุณภาพของดีกว่าประเทศเสียมเยอะของดีกว่าประเทศไทยเยอะโอ้โหนะท่านผู้ชมเป็นไงครับทีนี้หลังจากที่เลิกใช้ของประเทศไทยเลิกนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยนะครับขายของเขมรนำเข้าจากเวียดนามนะครับคนเขมรไม่เข้ามาซื้ออยู่ในร้านไม่เข้ามาซื้อสินค้านะครับขาดทุนย่อยยับเนาะพอคราวนี้นะครับออกมาตั้งคำถามว่าทำไมแค่ฉันเลิกขายสินค้าคนไทยเลิกขายสินค้าประเทศเชียมแต่ทำไมร้านฉันถึงไม่มีลูกค้าร้านฉันถึงไม่มีคนเข้าสินค้าที่นำเข้ามาจากเวียดนามนำเข้ามาจากจีนแม้กระทั่งของที่ผลิตในกัมพูชาเองทำไมคนในประเทศถึงไม่บริโภคถึงไม่กินกันนะครับอือหือทำมาเป็นร้องห่มร้องไห้นะครับนะขอความสงสารท่านผู้ชมพี่ๆคิดคิดว่าอย่างไงครับกับพ่อค้าเขมรคนนี้นะครับพี่ๆคิดว่าอย่างไงคิดว่าเขาทำถูกไหมครับกับการที่เขาเอาสินค้าไทยไปทิ้งไปเผาทิ้งนะครับนะแล้วก็มาบอกว่าสินค้าของเขมรเองมีรสชาติที่ดีใช้ใช้ดีนะครับนะมาเชิญชวนคนเขมร นะครับมันก็ไม่แปลกนะ ที่ร้านจะเจ๊งนะครับที่ร้านจะไม่มีลูกค้าที่จะขาดทุนย่อยยับ ก็เพราะว่าพฤติกรรมตัวเองอะนะครับมันทำกับสินค้าของประเทศอื่นก่อนนะครับนะมันก็เลยย้อนกลับมาเข้าตัวเองมันก็เลยมาสั่งสอนตัวเองนะครับนะคราวหน้าคราวหลังก็อย่าไปหาทำถ้าไม่กิน ก็เอาไปแจกให้ประชาชนที่ทุกข์ยากคนเขมรทุกข์ยากนี่มันเยอะเนาะเราเอาไปบริจาคนะครับเอาไปให้คนทุกข์คนจนกินนะดีกว่าเราจะเอาไปทิ้งดีกว่าเราจะเอาไปเผาเอาไปเหยียบเอาไปย่ำยีนะครับถึงแม้ว่าเราจะซื้อมาก็แล้วแต่ คนไทยเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกนะครับนะเขาไม่ได้เดือดร้อนการที่เขมรซื้อสินค้าไปแล้วเอาไปเหยียบเอาไปเผาไฟเนี่ยเขาไม่ได้เดือดร้อน แต่สิ่งที่ คนจะเดือดร้อนคือเจ้าตัวเองคือเขมรเองนะครับ แทนที่เราจะได้ผลประโยชน์ นะครับทั้งสองฝ่ายเนาะคือ ฝ่าย ประชาชนที่ทุกข์ยากกับฝ่ายพ่อค้าที่ขายของเอาไปแจกจ่ายให้ประชาชนประชาชนก็เห็นความดีของพ่อค้านะครับเขาก็มาซื้อเขาก็มาอุดหนุนแต่นี่เอาไปเททิ้งเอาไปเผาทิ้ง เลือกที่จะเอาไปเหยียบย่ำเหยียบยีสินค้าไทยสุดท้ายเป็นไงครับ กรรมตามสนองสุดท้ายก็ร้านเจ๊งสุดท้ายก็ออกมาบีบน้ำตาเล่นละครขอความสงสารจากชาวโลกจากคนเขมรเองนะครับไม่มีใครช่วยได้ครับกรรมใดใครก่อกรรมนั้นตามสนองเนาะ พี่ๆคิดว่าอย่างไรครับสมน้ำหน้าไหมครับกับพ่อค้าคนนี้ครับแหมทำออกมาเป็นร้องห่มร้องไห้มาตั้งคำถามนะครับทำไม คนถึงเลือกใช้สินค้าไทยมากกว่าสินค้าเขมรนะครับอืมก็รู้อยู่สินค้าไทยเนี่ยมันมีรสชาติที่ดีอร่อยมีคุณภาพมีอย.นะครับได้มาตรฐานสากล นะครับ เนาะคนเขมรก็ครึ่งประเทศเกือบหมดประเทศนะใช้สินค้าไทยมันก็ไม่แปลกใจ นะครับที่เขมรเนี่ยติด ติดสินค้าไทยนะครับกินสินค้าไทยมาตลอดชีวิตเนาะใช้เงินไทยมาตลอดชีวิตวันดีคืนดีเห็นพ่อฮุนเซนออกมาประกาศให้เลิกใช้ก็พากันเลิกนี่แหละครับกรรมมันตามสนองนะท่านผู้ชมมารับชมคลิปของพ่อค้าเขมรคนนี้ครับนะร้องห่มร้องไห้
បាទខ្ញុំជាអាជីវករមួយរូបខ្ញុំខ្ញុំចង់និយាយថាខ្ញុំហត់ខ្ញុំយំដោយទឹកភ្នែកខ្ញុំសូមអំពាវនាវឲ្យបងប្អូនខ្មែរទូទាំងប្រទេសឈប់ប្រើអីវ៉ាន់សៀមហើយបើមានការប្តឹងផ្តល់ពីក្រុមហ៊ុនសៀមមកលើខ្ញុំខ្ញុំទទួលយក ខ្ញុំពិតជាអត់គាំទ្រដល់រាជរដ្ឋាភិបាលបង្កើតរោងចក្រគ្រឿងកំប៉ុងឬរោងចក្រថ្មីថ្មីរបស់សៀមលើទឹកដីខ្មែរខ្ញុំអត់ព្រមបងប្អូនត្រូវដឹងដោយសារតំណែងសៀមអស់ទៅដោយសាររោងចក្រអស់ទៅតែទាហានយើងស្លាប់ហើយតែបងប្អូននៅតែគាំទ្រទៅតែនៅតែប្រើប្រាស់អាជីវករហូសែលនីមួយៗមិនបានមិនងាកចេញបើរាជរដ្ឋាភិបាលនៅតែបន្តអនុញ្ញាតឲ្យរោងចក្រគ្រឿងកំប៉ុងឬរោងចក្រថៃជាច្រើនមកតាំងរោងចក្រទៀតខ្ញុំឈប់គាំទ្រអស់មួយជីវិត។
นี่แหละครับท่านผู้ชม กรรมมันตามสนองแล้วครับนะ อย่าหาทำนะครับเอาข้าวของเอาข้าวเอาน้ำนี่ไปเหยียบ ไปเผาไฟไปเททิ้งนะครับ มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ย ทุกข์ยากแล้วก็ล่มจมนะครับ เงินที่หามาได้มันก็จะหายไป นะครับร้านที่ตั้งมาได้มันก็จะพังไปนะครับเพราะว่าตัวเองเป็นคนทำเองไม่ต้องออกมาร้องห่มร้องไห้นะครับมาสร้างละคร นะครับ นะคนเขมรต้องเข้ามาฟังคลิปนี้นะครับนะหลายๆคนที่ทำพฤติกรรมแบบ เขมรพ่อค้าคนนี้นะครับ สุดท้ายร้านก็เจ๊งต้องออกมานั่งร้องห่มร้องไห้บีบน้ำตา นะครับก็ตัวเองทำเองกรรมมันก็ต้องกลับไปหาตัวเองนะครับพี่ๆคิดว่ายังไงครับกับพ่อค้าเขมรคนนี้ ที่เอาสินค้าไทยไปเผาแล้วก็เอาไปเหยียบเนาะ แทนที่จะเอาไปแจกคนจนแทนที่จะเอาไปบริจาคให้คนพิกงพิการนะครับ ให้คนทุกข์คนยากในประเทศ นะครับแต่เลือกเอาไปเททิ้งไปเผาทิ้งนะครับ เนี่ย สมควรแล้วนะครับกีดกันของประเทศไทยสินค้าไทยมากใช่ไหม นะครับนะเป็นไง ขาดทุนร้านเจ๊งไม่มีใครเข้าไปซื้อ นะครับเพราะว่าไม่มีสินค้าไทยแล้วเนาะนี่แหละครับคนเขมร ชอบเป็นแบบนี้ทุกรายท่านผู้ชมพ่อค้าเขมรเนาะ คืนดีวันดีก็ออกมาร้องห่มร้องไห้บีบน้ำตาให้คนอื่นสงสารนะครับไม่มีทางครับคนไทยเขามีแต่จะสมน้ำหน้านะครับนะบ่าวกีตาร์ก็สมน้ำหน้าเหมือนกันนะครับสมน้ำหน้ากับพฤติกรรมตัวเองนะครับ